สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับกิจกรรม สงครามปีศาจจักรกลนะคะ เป็นสกินโดมินิกนะคะทุกคน ก็จะเป็นการันตีสองสกินนะคะ ในหกครั้งจะเป็นซิลกับนาตาย่านะ ส่วนสองสกินนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูความสวยกันนะคะ และพิเศษด้วยมันบอกว่าส่วนลดสองครั้งสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ส่วนลดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ กิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะคะ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูความสวยของสองสกินนี้กันเลยดีกว่านะคะ
ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า ห้าสิบ แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน ห้า นาที Golden เติมเกม เติมเกม ROV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม ROV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ไอ ดี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำนะ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี นะคะ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ไอ ดี มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ไอ ดี ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ
นะคะ ก็ขอเรียกชื่อว่าเป็นซานิสหุ่นยนต์ละกันนะทุกคน นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าตัวเองมีสกินนี้นะคะ เป็นสกินระดับ miracle นะคะทุกคน นี่แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวโอเมนก็จะออกสีส้มๆมีแส้ฟาดอะไรประมาณนี้นะคะ ขอเรียกชื่อว่าโอเมนหุ่นยนต์นะคะ เป็นสกินระดับ miracle เหมือนกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้าตากิจกรรมกันเลยดีกว่านะ อันนี้คือเราน่าจะมีหมดแล้วนะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ กรุณาเลือก หนึ่งรางวัลที่การันตีในสี่ครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการันตีในหกครั้งนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีสกินเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นรูปสกินนะ อ่ะ กดเป็นคำบีขั้นสูงไป กดยืนยันไปนะคะ ตอนนี้สุ่มส่วนลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แย่มาก นี่ แล้วตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเรามีทั้งสองสกินแล้วนะทุกคน ใช่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีใช้ส่วนลดนะคะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพสกินส่วนลด ลดมากกว่านี้ไม่ได้แล้วหรอ นี่ กฎกติกานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นราคาคูปองทั้งหมดนะคะ แบบเหมากระดานนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกราคาคูปองด้วยนะคะ มา เราแนะนำว่ามันจะมีไอ้ช่วงราคาตรงนี้นะคะ สี่ห้าเก้านะคะ ห้าห้าเก้า ตรงนี้ เอาส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้เนี่ยไปสุ่มช่วงท้ายๆนะคะ ตรงที่ราคาคูปองมันจะเยอะมันจะได้แบบราคาถูกนะ เดี๋ยวเราจะลองหมุนให้ดูก่อนนะคะ เก้า เอ้ย ห้าคูปองไป จัดไปน้องชาย จะได้เป็น เอ้ย หินเลื่อนขั้น butterfly เหรอ อ่ะ เดี๋ยวลองสุ่มไปอีก อ่า ลองลดราคาดูนะคะ อีก ลดราคาตรงนี้นะคะ กดลดไปเลย อันนี้เราสุ่มให้ดูเฉยๆนะ เราไม่ได้สุ่มว่า skin นะ อันนี้รอบนี้จะได้เป็นลูกแก้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าลดอีก สี่สิบ ก็จะเหลืออีก ยี่สิบสาม อ่ะ เราจะไม่สุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูราคาคูปองแบบเหมากระดานกันเลยดีกว่านะคะ ราคาแบบเหมากระดานนะคะ ทุกคน โดยที่ไม่รวมส่วนลดเลยเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยสามสิบห้า คูปองนะคะ แต่ถ้าใช้ส่วนลดตรงช่วงท้ายๆตรงนี้นะคะ ตรง สี่ห้าเก้า ห้าเก้าเก้า เนี่ย ส่วนลดโดยเราคำนวณจากส่วนลดประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเป็น สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คูปองมันก็จะเพิ่มขึ้นตามนั้นนะคะ เราให้ราคาประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ ตรงนี้เหมากระดาน ซึ่งราคา skin ระดับ Miracle เอ่อ โดมินิกหุ่นยนต์เนี่ย ราคามันก็จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย อยู่แล้วนะคะทุกคน โดยกิจกรรมนี้นะคะ เราจะได้ไปทั้งหมด สาม skin นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง นะคะ skin ที่เราเลือกนะคะ สอง ก็เป็น skin ที่เราเลือกเหมือนกันที่เกมเลือกมาให้นะ ให้เลือกรับหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ สาม นะคะ ก็จะเป็นซานิสหรือโอเมนนะคะทุกคน แต่มันสามารถเล่นได้หลายรอบนะกิจกรรมนี้นะคะ สมมติว่าอยากจะเก็บทั้งสอง skin ก็เล่นกิจกรรมนี้สองรอบนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นท่าเต้น อ่า คัมภีร์นะคะ แล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อหินเลื่อนขั้นประมาณนี้กันดีกว่านะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูรีวิว skin ช่วงท้ายคลิปกันดีกว่านะคะ หน้ารีวิว skin กันเรียบร้อยแล้ว เรามาดูการโจมตีปกติก็จะเป็นประมาณนี้ สีเหลืองๆนะคะ ทุบๆไปเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะคะ โอ้โห ทุกคนดูดิ สวยอลังการเกิน อันนี้เป็น skill ที่สองนะคะนี่ อ่ะเดี๋ยวมาดู ultimate ป้าบนี่ จัดไปหนึ่งป้าบ เอ้ยทำไมมันดูแบบ มีแบบกระตุกแรงๆประมาณนี้นะคะ สำหรับตัวซานิสดูเอฟเฟกต์ warp กันดีกว่านะ เอฟเฟกต์ warp ก็จะเป็นสีเหลืองๆประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันตรงตัวสกินโอเมนกันเลยดีกว่านะ จะเป็นการโจมตีปกตินะคะ นี่ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งนะ แบบนี้เลยอะดึงไป ดึงมา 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 skill ที่หนึ่งแบบนี้นะคะอะดึงมา อันนี้ก็จะเป็น skill ที่สองนะคะ เวลาตีก็จะเป็นอย่างนี้อะสองตีตีตีเอาตีประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Ultimate ก็จะล็อกเป็นแบบนี้เลย เป็นวงแบบมีแสงกักขังประมาณนี้นะคะสำหรับตัวสกินตัวโอเมนนะคะ มาดูเอฟเฟกต์วาร์ปกันเลยดีกว่า เฮ้ย เอฟเฟกต์วาร์ปแบบน่ากลัวอลังการ มีมือโผล่ออกมาแบบนี้เลยนะคะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกันกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดเปิดกระดิ่งให้เรากันเยอะนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะมารีวิวกิจกรรมแล้วก็อัปเดตกิจกรรม อาร์ วี อะไรใหม่ๆให้นะคะ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย